ชาวเชียงใหม่ไปที่นี่กันได้ยังโกดังเสื้อผ้าญี่ปุ่นมือสองราคาหลักสิบครบทั้งผู้หญิงผู้ชายและเสื้อผ้าเด็กด้วยนะเลยไม่ว่าจะแฟชั่นหน้าหนาวหน้าร้อนมีให้เลือกเยอะมากท้ายคลิปมีแจกส่วนลดด้วย
กด มี บอก ที่นี่ก็คือ
ดารุมะเจแปนเชียงใหม่โกดังเสื้อผ้าญี่ปุ่นมือสองที่ใหญ่สุดๆเข้ามาแล้วหยิบตะกร้าได้เลยนะคะ
โกดัง เข้า
ด้านในจะมีสองโซนนะทุกคน แต่ละโซนราคาไม่เท่ากัน และมีโปรลดทุกวันสูงสุด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยอย่างวันที่ไปโซนหนึ่งคือกิโลละสามสิบเองอะถูกมาก
อย่าง ถูก
เสื้อตัวนี้ก็แค่สิบห้าบาท แล้วเขามีหลากหลายแบบเลยนะ จะมีโซนราคาตามป้ายด้วยเสื้อผ้าแบรนด์อย่าง
พวก
จี ยู Pull and Bear Adidas Gap Uniqlo คือเพียบ
ก็
แล้วดูชุดนี้ดิ
ได้สองชิ้นเลยโคตรคุ้มอ่ะทุกคนลดจากไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โซนสองฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าแบบเนื้อผ้าดี ชุดสวยๆเยอะเลย แล้วใครที่มี plan จะไปเที่ยวต่างประเทศหน้าหนาวนี้ต้องมาช็อปที่นี่แฟชั่นหน้าหนาวเขาเยอะมากๆ
ต้อง คือ
เอาจริงเสื้อโค้ทที่ทอมมี่ใส่ ถ้าซื้อมือหนึ่งราคาหลักพันเลยนะ แต่มาซื้อที่นี่ชั่งกิโลแค่ร้อยสี่สิบเองอะ
โคตรถูก
เสื้อกันหนาวเด็กก็มีเราสามารถอยู่ในนี้ได้ทั้งวันเลยอะนี่ลงเสื้อผ้าล็อตใหม่ทุกวันเสาร์นะคะ
คือเรา ที่
เสาร์นี้คือต้องไปละใครที่ตามมาจากคลิปนี้ได้ส่วนลด
แล้ว ได้
ห้าเปอร์เซ็นต์รับคูปองได้ที่ร้านน้ำด้านหน้าตรงนี้เลยโกดังเปิด
ก็
สิบโมงถึงหกโมงครึ่งหยุดทุกวันจันทร์ ช่วงปีใหม่เขาก็เปิดนะทุกคน พิกัดอยู่ศูนย์นิสสันสาขาสนามบินค่ะ